Hello Somewhere We Go วันนี้ขอพาทุกคนมางานเทศกาลเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ Oktoberfest งานที่คนคอเบียร์คออ่อนก็มาได้
โอเล่โอ
นี่เราก็พาแม่มาพิสูจน์กันไปเลยว่าจะสนุกกันแค่ไหน งาน Oktoberfest งานใหญ่งานดังระดับโลกจะมีอะไรบ้างภายในงานไปดูกันเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วงาน Oktoberfest
Oktoberfest ก็คือเทศกาลเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปกติก็จะจัดกันทุกปีช่วงกลางเดือนกันยายนจนถึงอาทิตย์แรกของเดือนตุลาคมที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี บรรยากาศงานก็จะอารมณ์เหมือนงานวัด สวนสนุก คอนเสิร์ตย้อนยุค งานเลี้ยงใหญ่ๆรวมกันเลยค่ะ คือเป็นแหล่งรวมที่ดื่มเบียร์เยอรมัน
Amazing.
กินอาหารเยอรมัน ฟังเพลงสังสรรค์สนุกสนาน บรรยากาศคือคึกคักสนุกสนานเฮฮาสุดๆ ของจริงเป็นยังไง ไปดูกันต่อค่ะ
งานนี้มันใหญ่มากจริงๆทุกคน
Wow.
เราสามารถมาได้หลายทางเนาะ
อืมใช่
ถ้าเกิดว่าใครแบบ book ไว้ว่าจะมาซุ้มไหนเนี่ยอาจจะไปขึ้นสถานีอื่น หรือนั่ง
ใช่
U-Bahn คือรถใต้ดินสถานีอื่น แต่ถ้าใครอยากมาแบบจากต้นแบบของเราเลยเนี่ยก็ให้นั่งมาที่
ใช่ มันอะอ่ะ
S-Bahn สถานี
แฮคเกอร์บรูเคอร์
เฮเกบรูเกอร์
ใช่
ตอนเข้ามาเขาก็จะมีตรวจกระเป๋านะทุกคนห้ามเอากระเป๋าเป้ใบใหญ่มา เราอย่างเงี้ยใบอย่างเงี้ยได้
อย่างนี้ได้หรือว่าแบบเล็กๆอย่างนี้ได้
เก็บกุ๊บกิ๊บกิ๊บก๋อยได้ไม่งั้นเราจะโดนไม่ให้เข้าแล้วเอาไปฝากที่สถานีรถไฟแล้วแบบเสียตังค์
ใช่
การเตรียมตัวมางาน Oktoberfest ที่สำคัญมากๆเลยอย่างแรกก็คือเราต้องรู้ว่างานจัดวันที่เท่าไหร่กันแน่ คืองานชื่อ Oktoberfest ก็จริงนะคะ แต่เขาไม่ได้จัดตลอดทั้งเดือน October ตามชื่องานค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปเลยนะคะว่างานเขาจัดตั้งแต่กลางเดือนกันยายนไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมเท่านั้นค่ะ อย่างปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาก็จะจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนจนถึง ห้า ตุลาคม หรือถ้าใครเตรียมตัวอยากมางานปีหน้า เขาก็จะจัดงานในช่วงวันที่ สิบเก้า กันยายนจนถึง สี่ ตุลาคมเท่านั้นนะคะ
เป็นสายพวกเราเป็นสายเบียร์แต่ว่าเป็นเบียร์รัดเรื่อน่ารักน่ารัก
เป็นเบียร์แบบอ่าใช่นะแล้วรู้สึกแบบบรรยากาศที่นี่คือดีมากอะแล้วทุกคนแบบใส่ชุดประจำชาติมาแล้วมันให้ความรู้สึกว่าฉันมางานเบียร์ของเยอรมัน
แล้ววันนี้ออฟฟิศของเราคืออะไรคะ
อ๋อวันนี้เป็นชุดประจำชาติของเยอรมัน
ชุดที่ขิมใส่มางาน Oktoberfest อันนี้เรียกว่า Dirndl นะคะ ส่วนของผู้ชายจะเรียกว่า Lederhosen อันนี้เป็นชุดพื้นเมืองของรัฐบาวาเรีย ไม่ใช่ชุดประจำชาติของเยอรมนีนะคะ เพราะจริงๆแล้วเยอรมันเนี่ยเขามีหลายแคว้นค่ะ และแต่ละแคว้นเนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง แต่ด้วยความดังของเทศกาลเบียร์นี่แหละค่ะ เลยทำให้ชุดพื้นเมืองของรัฐบาวาเรียเนี่ยมีชื่อเสียงไปด้วย แล้วบวกกับชื่อเสียงของเมืองมิวนิกก็มีส่วนทำให้ชุดพื้นเมืองอันนี้นะคะ
Amazing.
ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของชุดประจำชาติเยอรมันไปโดยปริยาย
ที่สำคัญคือโบผูกด้านไหนมาคะอืม
โบต้องผูกทางด้านขวาค่ะ
โอ
อันนี้คือ้เป็นสัญลักษณ์ว่าแต่งงานแล้วนะคะแต่ว่าใครที่แบบ
หมายความว่าไงคะ อ่า อย่ามาเจาะแจ๊ะนะคะ
ใช่อย่ามาเจ้าใจกับฉัน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาคู่หาผู้แบบเปิดนะอะไรเงี้ยก็ให้ผูกทางด้านซ้ายนะคะ หรือว่าผูกตรงกลางก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
จะได้ เผื่อจะได้มีหนุ่มเยอรมันปุ๊บเป๊ะไป
ใช่ เอ้ยแต่จริงๆงานเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นงานใหญ่ระดับโลกใช่ไหม ซึ่งมันไม่ได้มีแค่คนเยอรมันหรอก มันมีคนจากทั่วโลกที่อยากจะมาเข้าร่วมงานเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรามาเราก็จะได้เจอคนหลากหลายไม่ใช่แค่คนเยอรมันนึกออกปะ
และทริคเล็กๆ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเวลาใส่ชุด Dirndl นะคะ ที่สำคัญคือการผูกโบผ้ากันเปื้อนค่ะ ถ้าผูกทางขวาจะมีความหมายว่ามีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ หรือถ้าผูกทางซ้ายก็เท่ากับว่าโสด อันนี้ลุยโลดได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าผูกตรงกลาง อันนี้คือยังไม่เปิดเผย ส่วนใหญ่ก็คือจะผูกไว้ให้เด็กๆนะคะ ส่วนการผูกโบไว้ข้างหลังหมายถึงแม่ม่ายหรือว่าพนักงานเสิร์ฟค่ะ ซึ่งถ้าใครจะใส่ชุดนี้นะคะ ก็ระวังการผูกโบให้ดีนะคะ อย่าผูกผิดฝั่งนะ เดี๋ยวจะผิดความหมายเอาได้ค่ะ
คิวปิดบอกว่าห้องน้ำอยู่ทางนี้
อ๋อคิวปิดเป็นคนบอกทางห้องน้ำจ้ะไม่ใช่บอกความรักความรักต้องหาเองนะคะ
ความรักต้องหาเองในงานค่ะ
วิธีหาง่ายๆคือผูกโบไว้ถูกฝั่งและชีวิตคุณจะเด็กง่ายขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
มันเหมือนงานวัดอ่ะมันก็คืองานวัดอย่างหนึ่งป่ะ
มันอีกประเภทหนึ่งของงานวัดเออให้ความรู้สึกอย่างนั้นแต่คือให้ความรู้สึกว่า
เออ
ซุ้มกินเบียร์หรือว่าเครื่องเล่นอะไรเงี้ยคือเขาอลังการมากคือเขายิ่งใหญ่คือเขาจริงจังอะเอางี้ดีกว่าก็ก็แน่เนาะงานใหญ่ที่สุดในโลกอะเนาะมันจะธรรมดาไม่ได้จริงไหมบรรยากาศมันได้
เนาะ
feel มากเลยอะ
มีโซนนู้นโซนเครื่องเล่นอ่ะ
บรรยากาศงาน Oktoberfest หลังจากที่เดินเข้ามาแล้วนะคะ มันจะให้ความรู้สึกแบบเหมือนงานวัดย้อนยุคแบบเยอรมัน คือคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในงานนี้นะคะ เขาจะใส่ชุดพื้นเมืองเป็นหลักเลยค่ะ เรียกได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้
ดูเหมือนแบบเยอรมันเยอรมันแบบตะโกนตะโกนอ่ะ
ใช่ ใช่ดูแบบเจริญ <laughs> ตะโกนกลิ่นมันได้
เขาแต่งชุดถ้าใครแต่งชุดมาเป็นแก๊งอย่างนี้ก็แบบว่าฮีฮ่าเนาะ
ใช่มันดูเข้าธีมอะเธอ
ส่วนงานก็จัดอยู่ในลานกว้างๆ กว้างมากๆเลยค่ะ สองข้างทางก็จะมีซุ้มเบียร์ใหญ่ๆ ซึ่งเขาก็จะตกแต่งร้านแบบ traditional แล้วก็ดึงจุดเด่นของร้านตัวเองออกมาแบบนี้ หรือแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนั้นเป็นแบบเป็นแบบเผาอะไรอยู่อะย่างวัวปะไม่แล้วคือแบบประเด็นคือแบบตัดคอไปแล้วด้วยอะ <laughs> ตัดคอแล้วด้วย
เออ
ถ้าไม่ตัดคอยิ่งน่ากลัว
เออ
เออ
ตัดคอไปแล้วด้วย
<laughs> แม่เจ้า
เออ
ยังพอว่าเป็นอาหารบ้างใช่ไหม
อันนี้
รักษาใจคนกิน
<laughs> ประมาณว่าเออพร้อมกินแล้วอะไร
และระหว่างทางก็จะมีรถม้าลากถังเบียร์
โอ้มีเป็นรถม้าป่ะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเด่นของงาน Oktoberfest ที่เราสามารถไปถ่ายรูปได้
ถังเบียร์ค่ะเป็นถังเบียร์ของงาน Oktoberfest ปีนี้ค่ะแล้วก็นั่นน่าจะเห็นเป็นม้ามันเป็นถังเบียร์ที่อยู่บนรถม้าทุกคน
ถังเบียร์อยู่บนรถม้าเหรอ
ใช่ป่ะก็มีมันมีเกวียนอ่ะมันเป็นม้าลากอ่ะ
ไหนไปดูที่ถังเบียร์เหรอน่าจะที่นั่งเปล่า
เหรอ
ที่นั่ง
ก็มันก็เป็นถังเบียร์อยู่อยู่บนเกวียนแล้วก็มีม้าลากไง
อ๋อบนเกวียน อ๋ออ๋อไม่ใช่อยู่บนรถ ก็คือไอ้อ๋อไอเนี่ยคือรถม้า
คือคือรถม้า
ที่ม้าแต่ว่าม้ายักษ์เหมือนม้าที่นอยชวายที่เราไปกันมาเลยเนาะคือม้าที่นี่
ม้าใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่กว่าควายบ้านเราอะ
เธอเทียบอะไรเนี่ย
แล้วดูขาแบบ
เท้าเปล่า
ขนมันไหมอ่ะ
พอยขาด้วยอะเธอ
สำหรับที่มาของงาน Oktoberfest นะคะ เริ่มต้นจากการเฉลิมฉลองพิธีอภิเษกสมรสของพระเจ้าลุดวิกที่ หนึ่ง แต่งกับเจ้าหญิงเทเรเซียประมาณ สองร้อย กว่าปีที่แล้วค่ะ ซึ่งสมัยนั้นนะคะ ไฮไลท์ของเขาไม่ได้อยู่ที่การดื่มเบียร์เลยค่ะ แต่เป็นการแข่งม้า และด้วยความที่งานแข่งม้าเนี่ยได้รับความนิยมมากๆ ก็เริ่มจะมีการเพิ่มเครื่องดื่มอาหาร อารมณ์แบบดูม้าอย่างเดียวมันเหงา มันต้องเพิ่มกับแกล้มกันหน่อย ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้งานนี้ดังมากขึ้นไปอีกค่ะ จนต้องจัดให้เป็นงานประจำปีกันไปเลย จากที่เคยเป็นงานฉลองงานแต่งของคิงก็กลายเป็นงานแข่งม้า
Amazing.
พอเพิ่มบูธเบียร์อาหารดนตรี เครื่องเล่นเข้าไปครบๆ ก็กลายเป็นงาน festival กันไปเลยค่ะ แต่ด้วยความที่เดือนตุลาคมมันเป็นช่วงเริ่มหน้าหนาวค่ะ การกินเบียร์กลางแจ้งเนี่ยก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ คนที่นี่เขาก็เลยขยับจัดงานเข้ามาในเดือนกันยายนแทนค่ะ เลยอาจจะดูงงๆอยู่บ้างว่า เอ๊ะทำไมชื่อ OktoberFest แต่จริงๆแล้วงานจัดในเดือนกันยาซะเป็นส่วนใหญ่ นี่ก็เป็นที่มาค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะ
เออซุ้มนี้น่าสนใจสวยด้วย
ดูแบบบาวาเรียนอยู่เนาะ
เออ ไปไหม
น่าสนใจนะบูธนี้
เออ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าซุ้มใช่ไหม
ดู เขาเขาเรียกกันว่าซุ้มไป
เอาลองไปดูกันไหมไป ไปแม่ลองอันนี้ไหม
ไปค่ะ ไปครับ
ไปไปไปโอ้
การมาดื่มเบียร์ในเทศกาล Oktoberfest นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะจองที่นั่งในแต่ละซุ้มเนี่ยผ่านทางออนไลน์ แต่รอบนี้ขิม walk in เดินเข้ามาค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้จองมานะคะ ง่ายๆก็คือเราแค่เข้าไปถามพนักงานที่เขายืนอยู่บริเวณทางเข้านะคะ ว่ามีที่นั่งไหม ซึ่งถ้าช่วงที่เรา walk in เข้าไปเนี่ยมีที่ว่าง พนักงานก็จะพาเราเข้าไปนั่งที่นั่ง สั่งเบียร์สั่งกับแกล้ม แล้วก็ค่อยจ่ายเงินหลังจากที่พนักงานเสิร์ฟเบียร์หรือเสิร์ฟอาหารแล้วค่ะ
เออก็งงๆอะนะเพราะว่าคนมาคนเพิ่งมาครั้งแรกก็อย่างนี้แหละแล้วแบบงงกับราคาเบียร์แบบ สิบสามจุดห้า ยูโรอ่ะเพราะว่าปกติเวลาเราไปกินที่ร้านอ่ะมันแค่ประมาณ ห้า ยูโรป่ะแต่นี่คือมันแบบเขาบอกว่าแก้วมันใหญ่มากแก้วประมาณนี้เลยใช่ป่ะ
เออ แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะว่ามาสามคนแล้วต้องสั่งกี่แก้วเนาะแล้วแต่สั่งดิสั่งดิใช่ไหม
ใช่ไม่ แล้วเมื่อกี้เราถามเขาว่ามีแบบมีเบียร์ Radler ไหมก็คือเบียร์มะนาวที่เรากินโดยปกติเขาบอกว่าไม่มีแต่ว่าเอาผสมได้ ก็คือเอาเบียร์มาแล้วก็ผสมน้ำมะนาว เมื่อกี้เราก็เลยสั่งเป็นเบียร์หนึ่งแก้วแล้วก็น้ำมะนาวอีกหนึ่งแก้วค่ะเดี๋ยวมาผสมกัน
และนี่ก็คือซุ้มเบียร์ซุ้มแรกที่เราเข้ามานะคะ มีชื่อว่า Augustiner Bräu เป็นโรงเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดของมิวนิกเลยค่ะ คนที่นี่เขาบอกว่า Augustiner Bräu เนี่ยเป็นหนึ่งในตำนานของผู้ผลิตเบียร์ของมิวนิกเลยนะคะ ก็แน่ละค่ะ เพราะว่าเขาเคลมว่าสูตรเบียร์ของเขาเนี่ยหมักกันมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด นู่นเลยค่ะ จนตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วคิดดูนะคะว่ามันกี่ร้อยปีกันเข้าไปแล้ว ที่สำคัญคนมิวนิกบอกว่าเบียร์ของ Augustiner Bräu เนี่ยเป็นเบียร์ที่มีรสชาติดั้งเดิมที่สุดแล้วด้วย เพราะว่าหมักในถังไม้โอ๊กเรียกได้ว่าเบียร์ที่นี่
Amazing.
authentic ที่สุดแล้วค่ะ ใครมา Oktoberfest ต้องมาซุ้มเบียร์ Augustiner Bräu ให้ได้นะคะ
ดูตื่นเต้นนะเราเนี่ยเดี๋ยวสนุกสนุกนะเอ้ยอายกหน่อยไหมผสมเอาเองใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาไปยกชนเอาลุงนะโฟโฟ
เป็นไงบ้างคะ
ชื่นใจอ่ะอืม
เบียร์ดีป่ะคะ
มัน รสชาติดีมากนะ
จริงเหรออ่ะ
มันเป็นกลิ่นท้ายๆแบบว่าหอมๆ light ๆหน่อยนะ เป็นเบียร์เป็นเบียร์ใสแล้วก็แบบ
อ๋อ
ได้บรรยากาศพอมันแก้วยกใหญ่อย่างเงี้ย
มันมันไม่เหมือนกับตอนเบียร์ข้างนอกที่เราเคยกินมาใช่ไหมรสชาติมัน light กว่าใช่ไหมคะ
คือคือมันมัน light แล้วก็มันมีกลิ่นเหมือน
มอลหอมของข้าวใช่ไหม
มันใช่แล้วมันจะ คือเบียร์ที่เยอรมันมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวมันอ่ะ อธิบายยากมากแต่ว่ามันมีกลิ่นทิ้งท้ายที่แบบหอมมอลต์อีกแบบหนึ่งอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไหนไหนวอร์มท่ายกยกโอ้ยสาวยกโอ้ย
ใหญ่มาก
สามทีโอ
โอ้
้
แล้วคนที่นี่อ่ะปาเดเอ่อพนักงานเสิร์ฟอ่ะเขายกทีหนึ่งแบบเป็นสี่ห้าแก้วอ่ะ
อุ้ยไม่บางคนสองมือไงซ้อนแบบแปดเก้าแก้วอ่ะ
นั่นน่ะใหญ่มากทุกคนดู ดูก่อนแบบโอ้โหกินแล้วนะ อร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อย เฮ้ย
Amazing.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำหน้าสงสัยอ่ะสงสัยว่าทำไมอ่ะ
อร่อย เออมันไม่ขม
<laughs> ทำไม
เพราะว่าปกติเบียร์ที่เรากินอ่ะเรารู้สึกว่ากินเบียร์ไม่อร่อยเพราะมันขมเราก็เลยชอบกินเบียร์กับน้ำมะนาวใช่ปะไอ้นี่คือแบบเฮ้ยไม่ต้องผสมน้ำมะนาวก็อร่อยอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้น
เฮ้ยจริงๆอร่อยจริง
โอ้โหว้าวขนาดนั้น
Amazing.
บูธนี้มันเหมือนแบบมันเป็นซุ้มไก่อะ
ใช่เป็นซุปไก่ก็จะแบบว่าอาหารก็คือจะเป็นไก่เป็นหลักไก่กับเบียร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้คือทั้งหมด เบียร์มัน สามจุดห้า แล้วก็น้ำมะนาวหนึ่งขวดอ่า ห้าจุดสาม แล้วก็ ไก่อีก สิบสี่จุดหก ยูโรนะคะนี่โอเคงั้นพี่จะลองชิมดูเบียร์ผสมน้ำมะนาวนะคะ
โอเค
เหมือนร้านเลอร์เลย
Amazing.
อร่อยมากเป็นแบบ เหมือนน้ำผลไม้ไปเลยอร่อย
จังหวะนี้ก็อร่อยหมดแหละ
เฮ้ยไม่จริงๆมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเบียร์งาน Oktoberfest ถึงอร่อยมากอ่ะแล้วมันจัดได้ทุกปีเพราะอย่างนี้นี่เองทุกคน อร่อยแม่ เออมัน light มากอ่ะ สนุกมากซุ้มแค่อันนี้แค่ซุ้มแรกเนาะ
บรรยากาศการกินเบียร์มันต้องอย่างนี้เนาะมันต้องครื้นเครงอย่างนี้เนาะเราไปบูธบูธที่สองกัน
ใช่ ใช่ใช่ ได้อันนี้
เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้คือซุ้มไก่ปะ
ซุ้ม นี่คือ <laughs> เราเรียกว่าเรื่องเรื่องเราเรียกของเราว่าซุ้มไก่เนาะ
เอองั้นเดี๋ยวเราไปหาซุ้มหมูกันบ้างหรือไม่ก็ซุ้มวัว
แล้วเราไปหา อุ้ยไม่ซุ้มหมูเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเป็นซุ้มอะไรเนาะ
ได้ไปต่อกันซุ้มที่สอง
เย้
ความสนุกของการมางาน Oktoberfest ก็คือการได้มากินเบียร์ traditional ที่หลากหลายของมิวนิกนี่แหละค่ะ คือที่นี่มันเหมือนกับเป็นงานรวมเบียร์คุณภาพจากหลากหลายผู้ผลิตเบียร์แบบดั้งเดิมของมิวนิกที่เขาเคลมกันว่าเบียร์ของเขาเนี่ยทำมานานแบบเป็นร้อยปีเลยนะคะ
Amazing.
และนอกจากนี้แล้วก็คือการได้มาดื่มด่ำบรรยากาศการตกแต่งซุ้มเบียร์สวยๆ ที่คิมบอกได้เลยว่าของจริงคือมันสวยมากว้าวมาก ซึ่งแต่ละซุ้มเนี่ยเขาก็จะจัดตกแต่งไม่เหมือนกันด้วยนะคะ สมแล้วล่ะค่ะที่เรียกว่าเป็นงานเบียร์ระดับโลก
อ๋อแล้วมีควันด้วยอ่ะ
ทำควันให้ดูด้วย อร่อยนะ อย่างนั้นเหรอ
ให้ให้รู้ว่า อร่อยนะ ไปเข้าซุ้มไหนต่อดีไปต่อกันเครื่องติดแล้วไปไปเย้
เย้
ซุ้มนูนไหมซุ้มนูนไหมเห็นเห็นรูปเห็นรูปเบียร์ปะ ฟ้าฟ้า
เอ้ยใช้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ไป
ไหนไหนไหนตรงนู้นเหรอ
ใช่นั่นน่ะ
นี่เลย ไป
ที่มันเป็นเบียร์เออไปไปไป
อีกหนึ่งทริคของการวางแผนมางาน Oktoberfest ก็คือเรื่องที่พักค่ะ เพราะหิมบอกได้เลยว่าที่พักในมิวนิกช่วงที่เขาจัดงาน Oktoberfest เนี่ยคือแพงมาก ถ้าใครอยากจองมานอนที่มิวนิกขิมแนะนำว่าควรจองที่พักมาก่อนอย่างน้อย สาม เดือนก่อนวันงานค่ะ เพราะอย่างที่เห็นนี่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจองใกล้ๆวันงานเนี่ยค่าที่พักในมิวนิกอะคือแพงมาก แพงแบบร้องว้าวกันเลยทีเดียว อันนี้คือขิมลองกดของคืนวันที่ ยี่สิบ กันยายน หนึ่ง คืนต่อ หนึ่ง คนมานะคะ ราคาที่โชว์ก็จะเห็นได้เลยว่าที่พักในมิวนิกนี่คือเกินร้อยยูโรแน่นอนเลยค่ะ คิมเลยมองว่าอีกหนึ่งเทคนิคดีๆ คือเราสามารถจองที่พักที่เมืองใกล้ๆรอบๆเมืองมิวนิกได้ค่ะ ราคาถูกกว่าเกินครึ่ง อย่างเช่นที่พักในเมืองเอาส์บวร์กเมืองนี้คือเยื้องจากมิวนิกมามุมซ้ายบนค่ะ เดินทางเข้ามิวนิกประมาณ สามสิบห้า นาที หรือจะเป็นเมืองอินกอลสตัดเมืองนี้อยู่บนมิวนิกเลยค่ะ นั่งรถไฟมาประมาณ ห้าสิบ นาที ก็จะมีที่พักราคาต่ำร้อยอยู่หลายที่เลย หรือจะมาที่เมืองเรเกนสบวร์กเมืองนี้นั่งรถไฟตรงเข้ามิวนิกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็มีที่พักที่ถูกกว่ามิวนิกอยู่หลายที่เลยค่ะ หรือจะมาที่เนิร์นแบร์กอีกหนึ่งเมืองดังของรัฐบาวาเรีย ห่างจากมิวนิกประมาณ สอง ชั่วโมง มีรถไฟ อาร์ อี นั่งตรงเข้าเมืองมิวนิกได้เลยเหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้าเทียบราคากันแล้วนะคะ การจองที่พักเมืองรอบมิวนิกเนี่ยแลกกับการเดินทางเข้ามิวนิกมาเช้าเย็นกลับสบายๆ ลดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าใครวางแผนจะมา Oktoberfest ปีหน้า ลองเอา trick นี้ไป adapt ใช้กันได้นะคะ
หาแล้วครับทุกคน
ใช่เรามีปัญหาว่าเงินสดเราไม่พอแล้วในงานนะเขารับแค่เงินสดเขาไม่รับบัตร
ไปหาตู้ เอ ที เอ็มกัน
เราต้องไปหาตู้ เอ ที เอ็ม ก่อน
เหลือแค่ยี่สิบยูโรเมื่อกี้เสียไปประมาณสี่สิบแล้ว
ประมาณสามสิบห้า
เออ ภารกิจตามล่าหาตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ เพราะว่าจะไม่มีอะไรฉุดยั้งการกินเบียร์ของเราได้
ไม่ได้ไม่ได้เจอแล้วนั่นไง
กดไปครับอย่าให้ขาด
ใช่ครับกดไปอีกเท่าไหร่ดีล่ะช่วงนี้ห้ามถ่ายนะคะมันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ
แต่ ถ่ายคุณแม่ไปค่ะ โอ้แม่จ๋านักเก็ตปลานะครับปัตตกัดปลา อ่าเมื่อกี้ไม่เข้านะครับคุณแม่อ่ะเข้าไปไป วันนี้คุณแม่จะพาทัวร์ห้องน้ำนะคะ
และทริคอีกอย่างหนึ่งของการมางานเบียร์ Oktoberfest ก็คือการพกเงินสดค่ะทุกคน เพราะจากประสบการณ์นะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่เขาไม่รับบัตรค่ะ และราคาโดยเฉลี่ยของการมาดื่มเบียร์ที่นี่คือ หนึ่ง แก้วประมาณ สิบสี่ ยูโร ถ้าเรากินอาหารด้วยจานหนึ่งประมาณ สิบห้า ยูโร ขั้นต่ำก็ประมาณ สามสิบ ยูโรต่อ หนึ่ง คน หนึ่ง ซุ้มแล้วค่ะ รวมๆแล้วหิมว่าพกกันมาคนละร้อยยูโรก็ cover ค่ะ
ตูดดำเลยอ่ะ
มาดามมาดามมาดาม
ตูดตูดตูดดำแล้วผิดไปจ้ะ
เธอเบียร์ที่นี่เขาเคลมว่าเขาทำมาร้อยห้าสิบหกปี
โอ้
บอกว่าปลาล่าปลาล่า
ร้อยห้าสิบหกเจเร
มางานเบียร์ระดับโลกทั้งทีจะกินเบียร์แค่ซุ้มเดียวมันก็ดูเหมือนว่าจะมาไม่ถึง คิมขอพาทุกคนมากินเบียร์อีกร้านหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่า Schottenhammer
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ซุ้มที่สองแล้วครับ หลังจากที่ผ่านซุ้มแรกมาแล้วเนาะ แล้วเราก็เดินหาซุ้มนู้นซุ้มนี้อ่ะ แล้วก็แบบพอเรามาเดินซุ้มนี้ปุ๊บมันรู้สึกกลิ่นอาย traditional เยอรมันอ่ะ
มันมา
อาจจะไม่ได้มีอะไรพลิกแพลงโดดเด่นเนาะแต่ว่าบรรยากาศโต๊ะการจัดซุ้มการเล่นดนตรีอ่ะ
มันดึง
เป็นไง
มันดึงใช่ มันดึงอีกอย่างหนึ่งที่ดึงก็คือ เขาบอกว่าเบียร์เขาอะร้อยห้าสิบหกปี
นั่นแหละเป็น
Amazing.
pain point ที่เราแบบต้องเข้าแหละ
มันต้องมา
อันนี้ฉันต้องเข้า ฉันต้องกินแหละ
เออ มันต้องมาให้ได้เนี่ย เออ เราก็เลยต้องมา
ซึ่งที่นี่เขาก็เคลมว่าเขาทำเบียร์มานานกว่า ร้อยห้าสิบหก ปีเลยค่ะ ในซุ้มก็จะมีการตกแต่งเป็นเอกลักษณ์ มีสัญลักษณ์แพะเป็นหลัก ส่วนการจัดโต๊ะกินเบียร์นะคะ เขาก็จะจัดโต๊ะใหญ่ๆให้นั่งติดกันค่ะ เพื่อที่ว่าใครมาคนเดียวเนี่ยก็สามารถมาหาเพื่อนชนเบียร์ในงานได้ด้วย
เหมือนมีใครมาสักอย่าง
อาจจะนักดนตรีมาเล่นเปล่า แล้วก็หลังจากนี้ถึงเวลาเข้าห้องน้ำ
<laughs> ใช่ ก่อนออกจากซุ้มแต่ละซุ้มแนะนำให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อน
เข้าห้องน้ำไม่เรียบร้อยก่อนเนาะ
ต่อจากนี้ขิมจะพาทุกคนไปดูซุ้มเบียร์ซุ้มอื่นๆ ว่าด้านในเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน เพราะถึงแม้ว่าพวกเราจะกินต่อไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ใจก็ยังอยากไปเก็บภาพบรรยากาศงานเบียร์ในซุ้มอื่นๆอยู่ดีค่ะ และอย่างหนึ่งที่ขิมรู้สึกได้เลยก็คือว่าทุกซุ้มเบียร์ในงาน Oktoberfest นี่มันน่าเข้าทุกซุ้มจริงๆค่ะ คือเราไม่ต้องไปกินให้เมาก็ได้นะคะ แต่ไปกินเบียร์แบบไปเก็บบรรยากาศ ไปเก็บไว้ ไปชิมบรรยากาศเบียร์แบบเยอรมัน ไปชิมบรรยากาศแบบนี่คืองานเบียร์ระดับโลก ขิมว่ามันก็คุ้มแล้วค่ะ
โอเคครับทุกคนวันนี้เราเข้ามาสองซุ้มแล้วแล้วเราก็ตัดสินใจว่าสองซุ้มพอละ
ใช่ เพราะว่าเริ่มมึนๆกึ่มๆแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มกลุ่มกลุ่มกันหมดแล้วหัวหน้าก็กลุ่มแล้ว
เออ <laughs> ใช่
ลูกน้องก็กลุ่ม
ใช่
ไม่ใช่ก็กลุ่มแล้วจะเห็นได้ว่าทั้งสองซุ้มอ่ะมีเบียร์ที่เป็นเอกลักษณ์ต่างกันเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเบียร์ที่เป็นแบบโดยเฉพาะของเขาเขาจะไฮไลท์เป็นเมนูหลักของเขาให้เห็นตัวเด่นเด่นชัดๆสั่งง่ายๆ
ใช่ เรารู้สึกว่าการการมากินเบียร์ในบรรยากาศอย่างเงี้ยแล้วได้ชนแก้วกับคนข้างๆมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยนี่แหละคือ
เออมีส่วนร่วมอ่ะ
ใช่ดูรู้สึกว่ามีส่วนร่วมบรรยากาศแล้วคือไม่เหงาเลยรู้สึกว่างานเบียร์นี่คือดีมากนี่คือมาครั้งแรกรู้สึกประทับใจมาก
เนาะ
Amazing.
ใช่
คือไม่จำเป็นไม่ได้กำหนดว่าอายุน้อยอายุเยอะเนาะ
ใช่
คุณยายคุณป้าก็มากินกันนะ
เออแล้วก็อีก
คือทุกคนแบบว่า enjoy ด้วยกันอ่ะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบของงานนี้ก็คือการใส่ชุดประจำชาติทุกคนคือคนส่วนใหญ่เลยนะแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เดินอย่างเงี้ยคือผู้หญิงใส่ชุดประจำชาติ
แอบคล้ายๆกับชุด maid เยอะญี่ปุ่นหน่อย
อ่าของอ่าแต่ว่าเป็นชุดของเยอรมันทางตอนใต้อะไรอย่างงี้ส่วนผู้ชายเขาก็ใส่ชุดประจำประจำท้องถิ่นประจำชาติเหมือนกันอะไรอย่างงี้แล้วให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศมันได้อะมันเข้าใช่ไหมเอออันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของของงาน Oktoberfest
แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นตรงโซนของเล่นกัน
อา
ดูนะว่ามันจะเป็นมีอะไรบ้างแต่ว่าที่ดูคร่าวๆคือแบบของเล่นโหดอยู่นะแบบจริงจังนะถ้าเกิดว่าใครชอบแบบขาแบบ
เออ
หวาดเสียวเยอะๆแบบว่าขึ้นสูงๆลงแรงๆอ่ะก็ลุยได้สนุกเลยแต่ว่าถ้าเมาแล้วก็อยากขึ้นไปเล่นแล้วก็เดี๋ยวอ้วกลงมา
เออ เออ ใช่ ใครชอบเล่นสวนสนุกก็น่าจะน่าจะถูกใจสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูกันเนาะ
อืม ไป
ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกัน
พวกเราขอเดินเล่นนะไม่ขอเล่นนะ
<laughs> ใช่แน่นอน เพราะว่าไม่ไหวแล้ว โดนเบียร์มาสองซุ้มไม่ไหวแล้วไป
ไป go
go
และนี่ก็คืองานเบียร์ Oktoberfest งานเบียร์ระดับโลกที่มิวนิกประเทศเยอรมนี คิมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับพวกเรา Somewhere We Go.
โอ้โห ไม่กล้าเล่นนะอย่างเงี้ยเนี่ย
But babe, how could I know you're cold? Shame on you.